สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง MA Auto Review วันนี้เราจะพามารีวิวรถกระบะรุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยอย่าง Toyota Hilux 2026 ที่เพิ่งเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะภายในห้องโดยสารรวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่ถูกใส่มาเพื่อยกระดับมาตรฐานรถกระบะให้เหนือกว่าเดิม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Hilux 2026 ได้รับการออกแบบใหม่หมดให้มีความทันสมัยและดุดันมากขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมที่มีเส้นสายโครเมียมและไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่ให้ความคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เสริมด้วยไฟ Daytime Running Light แบบเส้นยาวที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ ด้านข้างใช้เส้นสายที่เฉียบคมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยให้ดูบึกบึนและแข็งแรงมากขึ้น ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและฝากระบะที่ถูกปรับให้ใช้งานง่ายขึ้น รวมถึงกันชนหลังที่แข็งแรงรองรับการบรรทุกได้เต็มที่ ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์ใหม่ของ ไฮลักซ์ 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรปรับจูนใหม่ให้แรงม้ามากขึ้นกว่าเดิม และยังมีแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจ เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดถูกพัฒนาให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่สามารถปรับโหมดการขับได้ตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโหมด 2H สำหรับทางเรียบ โหมด 4H สำหรับเส้นทางขรุขระและโหมด 4L สำหรับเส้นทางออฟโรดที่ต้องการแรงบิดสูง ระบบกันสะเทือนถูกปรับใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม ทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายแม้จะวิ่งบนเส้นทางที่ขรุขระ ด้านการควบคุมไฮลักซ์ 2026 มาพร้อมระบบพวงมาลัยที่แม่นยำมากขึ้น ทำให้การขับขี่คล่องตัวทั้งในเมืองและนอกเมือง อีกทั้งยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน และระบบเบรก ABS ที่ทำงานร่วมกับ EBD เพื่อให้มั่นใจในทุกการเบรก ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความหรูหรา เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง หุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูงที่นั่งสบายและรองรับสรีระได้ดี ด้านหลังมีพื้นที่กว้างขึ้นทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายไม่อึดอัด แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณภาพเสียงคมชัด นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ USB-C หลายตำแหน่งพื้นที่เก็บของเยอะและจัดวางได้เป็นระเบียบ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งช่วยให้ผู้โดยสารเลือกอุณหภูมิได้ตามต้องการ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังเพิ่มความพรีเมียม พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆที่ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ในด้านความปลอดภัย โตโยต้า ไฮลักซ์ 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยกลับเข้าสู่เลน รวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกการเดินทาง สำหรับราคาจำหน่ายโตโยต้า ไฮลักซ์ 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 950,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่เกือบ 1,300,000 บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่ทันสมัยสมรรถนะที่ทรงพลังฟีเจอร์อำนวยความสะดวกที่ครบครัน รวมถึงระบบความปลอดภัยที่จัดเต็ม โดยรวมแล้วโตโยต้า ไฮลักซ์ 2026 ถือว่าเป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะใช้เป็นรถสำหรับครอบครัว รถใช้งานในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งการบรรทุกและลุยเส้นทางออฟโรด รุ่นนี้ก็พร้อมรองรับทุกความต้องการ ด้วยความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายโตโยต้า ไฮลักซ์ยังคงยืนหนึ่งในตลาดรถกระบะได้อย่างน่าประทับใจ และนี่ก็คือรีวิวโดยละเอียดของ Toyota Hilux 2026 จาก MA Auto Review ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆในอนาคตขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า